ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำเหรียญ5 บาท ปีพศผลิตน้อยนะครับ สามารถขายได้เลยนะครับ ใครเจอเหรียญ5 บาทปีพศนี้ ก็คือเหรียญ5 บาท ปีพศ 2546 นั่นเองนะครับ ยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เหรียญ5 บาทปีพศ 2546 นะครับ มีบล็อกพิเศษอีกนะครับ ราคาจะแพงกว่าบล็อกธรรมดานะครับ จุดสังเกตดูตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ ทั้ง 2 เหรียญเลยนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ ได้บล็อกหายากมาก็เลยมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ <coughs> 2 เหรียญ <coughs> ขออภัยนะครับ 2 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ อันนี้เหรียญแรกนะครับ 2546 นะครับ เหรียญ5 บาท เหรียญนี้ก็เป็นปีพศ 2546 เช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง 2 เหรียญนะครับ เป็นปี 46 นะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดาเราสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานก็ซื้อ 300 บาทนะครับ นี่นะครับ ปี 46 บล็อกธรรมดานะครับ มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ อีกบล็อกหนึ่งนะครับ บล็อกหายากเหรียญนี้นะครับ ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ ได้มาวันนี้เลยนะครับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 นะครับ นี่ดูชัดๆเลยนะครับ ปี 46 นะครับ ปี 46 ทั้ง 2 เหรียญนะครับ อันนี้บล็อกธรรมดานะครับ เจอบ่อย มีเส้นกระเบื้องนะครับ ขออนุญาตนะครับ หาจุดโฟกัส อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ปีพศ 2546 อันนี้บล็อกธรรมดา มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ เส้นกระเบื้องตัดผ่านชัดเจนนะครับ อันนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปี 46 เหมือนกันนะครับ เป็นบล็อกหายาก ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ ก็ราคาก็จะแพงกว่าบล็อกธรรมดานะครับ เล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ แต่ว่าถ้าใครเอาบล็อกธรรมดา ไปลบเส้นกระเบื้องนะครับ มันไม่ได้ดูแค่เส้นกระเบื้องนะครับ มีจุดสังเกตส่วนอื่นอีกนะครับ ขอไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับ เก็บไว้เป็น ข้อตรวจสอบจุดตายในการสังเกตเหรียญนะครับ ขอไม่เปิดเผยนะครับ ใครที่มีเหรียญบล็อกหายากนะครับ ก็ขายได้นะครับ จะแพงกว่าบล็อกหาง่ายนะครับ จุดสังเกตนะครับ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> เส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอแล้วขายได้ทุกเหรียญนะครับ จะต้องเป็นปี 46 นะครับ ถ้ามีเส้นก็ขายได้ แล้วก็ถ้าเป็นปี 46 นะครับ ไม่มีเส้นแบบเหรียญนี้ก็ขายได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มาแนะนำจุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับ ว่าเหรียญ5 บาทปี 46 มีทั้งแบบหาง่ายแล้วก็แบบหายากนะครับ